เกิดอุบัติเหตุรถ10ล้อก่อเหตุเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะเสียหายหลายคัน หน้าบริษัทแม่สอดโลจิสติกส์ค่ะ
วันที่ 19 เมษายน 2557 บริเวณหน้าบริษัทแม่สอดโลจิสติกส์เกิดอุบัติเหตุรถ10ล้อเฉี่ยวชนกับรถกระบะทำให้เกิดความเสียหายกับรถอีกหลายคันที่ขับบนท้องถนนและที่จอดอยู่ข้างทาง ในที่เกิดเหตุพบรถ10ล้อทะเบียน 714969 สมุทรปราการจอดนิ่งชนติดอยู่กับรถ10ล้ออีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทางทะเบียน 787687 กรุงเทพจนไปกระแทกกับรถโตโยต้าสีขาวทะเบียนบใบไม้ฉอชิง 4944 จังหวัดตาก จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ารถ10ล้อทะเบียน 714969 สมุทรปราการขับมาจากทางโลตัสแม่สอดด้วยความเร็วสูง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้เฉี่ยวชนกับรถกระบะอีซูซุสีขาวทะเบียนบใบไม้ททหาร 1576 จังหวัดตากแต่ด้วยความเร็วของรถจึงทำให้พุ่งเข้าชนท้ายรถกระบะนิสสันสีดำทะเบียนกไก่ขไข่ 2202 จังหวัดตากทำให้รถพลิกตะแคงได้รับความเสียหายเกือบทั้งคันในเวลาต่อมาพันตำรวจโทโคสิทธิ์เฮงตระกูลรองผู้กำกับการสอบสวนทำหน้าที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยตากร่วมใจศูนย์กู้ภัยพิทักษ์การได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนเพราะเป็นถนนสายหลักที่มีรถจำนวนมากและเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนและจากการสอบสวนของพันตำรวจโทโคสิทธิ์เฮงตระกูลจึงได้ทราบว่ารถ10ล้อทะเบียน 714969 ขับมาจากตำบลท่าสายลวดจะเข้าสู่ตำบลแม่สอดเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนและดำเนินคดีกับคนขับที่ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายและทรัพย์สินเสียหายมีการนำคนขับไปตรวจเป่าแอลกอฮอล์และสารเสพติดและได้ลงบันทึกประจำวันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปจากเหตุการณ์นี้ทำให้มีรถเสียหายทั้งหมด 5 คันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีก 2 ราย